ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ใหม่
สวัสดีครับคุณบิ๋มอ่ะวันนี้เรามาอยู่ที่นะครับ ทีมงานของดรกรนะครับ
สวน
มาอยู่ที่เอ่อสวนฝรั่งนะฮะ
สวนกมล สวนกับฝรั่งกมลทิพย์ค่ะ
สวนฝรั่งกมลทิพย์นะฮะที่อำเภอ
ตอน
ตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอ่าวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าของสวนนะครับ
อ่า
คุณบิ๋มครับ
ค่ะ
คุณบิ๋มครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มันกระดกมากอะค่ะ พี่ใหม่ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยยังไม่ได้เริ่มห่อเลยยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลยค่ะ ยังไม่มีเวลาได้ห่อแล้วก็มันมีคราวที่แล้วเดือนที่แล้วที่มาถ่ายทำกันนะคะ แล้วก็มันมีอยู่ลูกหนึ่งที่ไม่ได้ตัดทิ้ง
ครับ
เนี่ย
เนี่ยอ๋อลูกนี้เลยเหรอฮะโอ้โห
มันก็ได้ผลเป็นอย่างเงี้ยใช่ อะมันก็ออกมาลูกอย่างเงี้ย
เนี่ยฮะ
เดี๋ยวพี่ใหม่ต้องลองชิมรสชาติ
ครับ
ชมจะลองพี่ใหม่ลองชิมรสชาติดูนะคะคั่วเขาเหนียวมากๆเลย แต่ว่าบิ่มเอาไว้แค่แค่ต้นเดียว เอ้ยลูกเดียวค่ะ
อันนี้จากคราวที่แล้วนี่ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ ก็คราวที่แล้วจากลูกขนาดเนี้ยค่ะพี่
ครับ
เนี่ยค่ะ ประมาณเดือนนิดนิดเนี่ยค่ะ
เดือนนิดๆเนี่ยฮะที่อยากเดือนนิดๆนะครับ
ก็ได้ขนาดนี้
แล้วเราทิ้งลูกไว้ไม่ได้ตัดนะฮะโตได้ขนาดนี้แล้วครับ
ใช่
อันนี้เราชิมรสชาติดูนะครับ
อันนี้ไม่ได้ทิ้งคือตัดออกไม่หมดเขาเหลือก็เลยลองลองห่อดู
อ๋อ
รสชาติเป็นไงคะพี่สามสามรสไหมคะ
รสชาติ ใช่สามรสนะครับ ก็คือ อมเปรี้ยวอมหวานด้วยนะครับ
อืมอันนี้อาดีอย่างเดียวล้วนๆเลยค่ะไม่ได้
อืม ใช้อาดีอย่างเดียว
ใช่ไม่ได้ผสมอะไรเลย
ซึ่งซึ่งคุณปิ่มเขาก็เน้นมาตลอดนะครับ ว่าใช้ RD สองห้าหนึ่งเพียงอย่างเดียว
ใช่อันนี้ผิด ใช่ อันนี้เริ่ม
เห็นไหมครับว่าโตโตเร็ว โตเร็วมาฮะโตเร็วกว่าปกติ
ใช่ค่ะคราวที่แล้วที่บิ่มห่อขนาดนี้เองอะค่ะพี่
อืม
เนี่ย
เนี่ยฮะคุณบิ๋มบอกว่าจากคราวที่แล้วครับ
ใช่ขนาด
ลูกเท่านี้นะครับ
ใช่ ขนาดเนี้ย แล้วก็เดือนกว่าๆค่ะบิ่มลอง เพราะว่าเราตัดออกไม่หมดไงคะแล้วเขาเหลือก็เลยเอ๊ะลองห่อดู
อืม
ว่าจะเป็นยังไงว่าเขาจะแข็งแรงไหมแต่เขาก็แข็งแรงค่ะพี่
อ๋อ แล้วการใช้ RD สองห้าหนึ่งนี่
คั่วก็เหนียว
ใช้ถี่ยังไงครับ
อ่า
ความถี่
อ่าบางครั้งก็ทุกเจ็ดวันบางทีก็สามวันต่อหนึ่งอ่าหนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อครับ
ใช้เนี่ยลูกผิวก็ใช้ได้อยู่นะคะ รสชาติกรอบอืม
เนี่ยฮะ รสชาติก็คือสามรสแล้วก็กรอบนะครับ
อืมพี่จิ๊กลองมาชิม
พี่ติ๊กเรานะฮะพี่ติ๊ก
ลองนะคะ
ทีมงานอื้อหือฝรั่ง อืมกรอบ
ลูกแรกของที่สวนกมลทิพย์นะคะ
หวานกรอบด้วยเด้อผิวนะ
ลูกแรก ใช่ ผิวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะพี่
ผิวเรียบเดียว
อันนี้แค่แค่แค่ลูกแรกนะครับ
ใช่ค่ะ ลูกแรก
นี่แค่ลูกแรกนะครับ
เด็กต่อไปก็เริ่มห่อได้แล้วค่ะ
อันเนี้ยฮะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเริ่มห่อได้แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ขนาดอากาศร้อนมากเลยนะเนี่ย
รสชาติเป็นไงคะพี่จิ
กรอบ
นะ
หวาน
คือกินสดๆได้เลยค่ะ ไม่มีสารพิษ ไม่มีสารเคมีใช้อดีสองห้าห้าหนึ่งของเราอย่างเดียว
ใช่ดูแลง่ายก็คือใช้แค่ RD สองห้าหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ RD สองห้าหนึ่งนะครับ
ใครได้กินได้ติดใจ
เออ ครับ
ว่า
ผิวก็จะมีขรุขระมั่งแต่ว่า แต่ก็ถือว่าโอเค
ก็ถือถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผิว เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือสำหรับ RD ที่ใช้กับไม้ผลนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของเอ่อช่วยทำให้ผลเอ่อมีขนาดเอ่อเติบโตได้เร็วนะฮะ
โตไว
โตไวโตไวนะครับ
รสชาติดี
รสชาติดีด้วยนะครับ อันนี้ก็คือยืนยันจากเจ้าของสวนนะครับ คุณบิ่มครับ
รสชาติก็ยืนยันจากพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กด้วยแล้วก็ผมเองด้วยนะครับ
ไม่เชื่อก็ต้องมาลองดู
มาลองดูนะครับ
อ่าไม่เชื่อก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่อแล้วพอได้ผลแล้วก็ต้องมาลองดูนะคะ
มาชมที่สวนได้ มายากไหมคะเนี่ยเส้นทางนี้
ไม่ยากหรอกค่ะพี่เอ่อถ้ามาทางสายเอเชียก็เลี้ยวซ้ายมาตรงข้ามอบตแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงมาอย่างเดียวเลยค่ะสามกิโลสี่กิโลเมตรค่ะ ถึงสวนบิมเลย ติด
อืม
ถนนทางดำเข้ามามานิดเดียวค่ะ
ครับก็คือถ้าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวคุณบิ๋มจะให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะศูนย์แปดศูนย์แปดเก้าห้าเก้าสองสี่สี่ค่ะ เบอร์บิมนะคะ
ครับ อันนี้ที่ตรงนี้นะฮะที่เห็นชัดๆก็คือเป็นสวนฝรั่งนะฮะ
อันนี้มันก็ดกเยอะนะคะพี่พี่ใหม่นี่แล้วก็ต้นนี้นี้นี่ก็ดกนะคะพี่ อันนี้คือเหมือนต้นเขาไม่ใหญ่แต่ก็ดกมาก
ต้นก็ไม่ได้สูงมากเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เนี่ยยิ่ง
แค่เอว
ยิ่งข้างหลังตากล้องนี่โหดูเลยค่ะ
แต่ละลูกนี่มัน
นี่บิ่มไม่ได้เดินดูแค่อาทิตย์เดียวเองนะ
มันแย่งมันมันซิงกันขึ้นเลยนะเนี่ย
อันนี้ที่ผมดูนะครับ
ใช่
จะมีออกดอกออกผลเล็ก ๆ นะฮะททุกต้นเลยอะแทบทุกต้นเลยนะครับ
เพราะว่าดินเขาสมบูรณ์ไง
นี่ค่ะพี่ใหม่ อันนี้อันนี้นี่
เนี่ยฮะดูต้นเนี่ยฮะลูกลูก
อันนี้แย่งกันเลยพี่
และทุกลูกมีลูกทุกทุกช่อทุกกิ่งเลยอะครับ เดี๋ยวก็โตขนาดนี้ก็จะเริ่มห่อแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าจะเริ่มห่อต้องห่อประมาณขนาด
นี่ไงลูกนี้มันใหญ่เนาะ
ลูกใหญ่กว่านี้นิดนึงค่ะ
นี่ไงนี่
ไหนคะ
ที่ชูอย่างนี้
อ่าเนี่ยค่ะ พี่
อืมเนี่ยอืม
ลูกนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูเขาเสมอกันเด๊ะเลย
เออเห็นป่ะ
อ๋อเขาแตก
อันนี้ขึ้นคู่กันด้วย
ขึ้นคู่ ฝรั่งแฝดหรือไงเนี่ย
แล้วก็ตัวลูกนี่ก็ไม่มีแมลงรบกวนเลย แล้วก็ผิวผิวดี
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เอ่อพักหลังมาจะฉีดทุกสามวันที่ทีมงานดรกรมาฉีดให้น้องซีทุกสามวัน
ฉีดถี่ขึ้น
ถี่ขึ้นใช่ค่ะมันก็ผล
เพราะว่ามันอยู่ที่สภาพอากาศด้วยเนาะ
ใช่ผลที่ได้มันก็จะเนี่ยค่ะ ดกมากบิ่มไล่ตัดไม่ทันเลย
ลูกเขาเต่งเนี่ยสวยด้วยเนี่ย
เนี่ยค่ะ เนี่ย
ผิว
อันนี้จะเป็นอันนี้
ฝรั่ง
เอาละ
สองขวดเอายัง
สาม
นี่ขนาดนี้เริ่มห่อแล้วนี้
อะแล้วแม่จะถ่ายพี่ติ๊กจะถ่ายนะ
เริ่มห่อได้แล้วนะขนาดนี้
อะ
คือไปได้
คุณบิมครับแล้วแล้วเราเวลาหลักการที่ว่าจะห่อเราดูจากขนาดประมาณไหนครับ
นี่ก็ประมาณขนาดเนี้ยค่ะพี่
ขนาดนี้นะฮะ
อ่า ขนาดนี้ก็เริ่มห่อได้แล้วค่ะ
อ๋อครับ
แต่อันนี้เราก็จะเอาไว้แค่ลูกเดียวนะคะ กิ่งหนึ่งเพื่อกันต้นโทรม
แล้ว เขาไม่รู้
แล้วก็อันนี้
อืมครับ
พอไม่รู้ว่าเขาจะมาถ่าย
อันนี้กิ่งหนึ่ง
ถุงถุงถุงละลูก
ตามไม่รู้ว่าเขาจะมาถ่ายกันด้วยน่ะ
ถุงละลูกใช่ค่ะ
ใช้ใช้เวลาห่อทิ้งไว้นานไหม
ก็เดือนกว่าๆที่ได้แบบเมื่อกี้นะคะ ที่ได้แบบอย่างนี้
เลยนะ
เดือนกว่าๆเองค่ะ
เดือนกว่า
แต่ว่า เราฉีดพ่นอดีสองห้าห้าหนึ่งทุกสามวันค่ะใช่ถี่ขึ้น
สามวัน สามวันฉีดพ่นครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะเอาถุงมาห่อให้ดู
เดี๋ยวเราจะจะลองห่อให้ดูนะครับ
ลูกเนี่ยเนาะ
เขาห่อรวมกันเลย
ให้แม่มาห่อไหมแม่
ห่อรวมกันจะหลุดไปแม่ขั้ว
ไม่รู้
เอา
ทำไมอ่ะเอาไป
เอาพูดสิห่อแบบนี้นะคะ เอา
แม่พูดเลย
น้องบีบก็พูดสิ
เอา
เดี๋ยวค่อยถ่ายนะ ดูดิ ดูทำท่าห่อนะค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวแม่เขาจะห่อฝรั่งนะครับ เขาบอกว่าอย่างเงี้ยต้องรีบห่อเลยเดี๋ยวแมลงจะเข้า อันนี้ส่วนร่องนี้จะเป็น เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นฝรั่ง พันธุ์ใส่สุยมี่นะคะ ใส่น้ำผึ้ง
ฝรั่งพันธุ์สุยมี่ครับ
ใช่ค่ะ แต่อันเนี้ยจะเป็นริมสุดจะเป็นกิมจู อันนี้สุยมี่ค่ะพี่หมาย
อันนี้ครับ
ร่องนี้ใช่ค่ะ อันนี้ต้อง
รวมกันไม่ได้
แม่บอกว่าต้องรีบห่อก่อนกันแมลง
แบ่ง แบ่งห่ออืม
ก็อีกเดือนกว่าๆมาดูกันได้
เนี่ยครับ วิธีการห่อนะก็คือ ถ้ามันอยู่กิ่งใกล้ๆกันก็รวมกันไปเลยนะ
จ้ะเนี่ยรวมอันนี้รวมไม่ได้ อยู่ต่ำ
อ่า ได้ได้รวมอันนี้จะมีสักสองลูก
รวมแล้วจ้ะจ้ะ
ใช่ปะครับ
นี่ห่อตาหากมันอยู่ไกลกัน นี่สองอันได้
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล